เดี๋ยวเดี๋ยวดึงให้
พี่บูอธิบายกิจกรรมเถอะ
มันยังไงอ่ะ คือ กิจกรรม ก็คือถ้าชนะเมย์จะได้ตัวละครเพิ่มอีกหนึ่งตัวอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แต่ว่าในโหมดใน Survival ที่เรากดเลือกตรงเมนูได้อะแต่ถ้าแพ้ก็คือเขาเขายอมก็ได้อะแต่ก็จะฮิวกลับให้
อ่า อืม โอเคพี่
แต่คงไม่ยอมกันหรอก
เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกมเกาะไดโนเสาร์กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ของผมนะที่มีชื่อว่า The Five Deaths ตอนนี้ก็อยู่กับแอดมินน้องเมย์นะ แล้วก็น้องแบงค์ แล้วก็น้องหลุยนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาจัดกิจกรรม ให้ผู้เล่นร่วมสนุกกันนะฮะ ก่อนวันสงกรานต์ก็คือ คืออะไรน้องเมย์
โยนเลยเหมือนเดิม
อ่ะเราเดี๋ยว
ทำไมโยนมาล่ะ
เรา เราไปนั่งฟังน้องเมย์ไปกดดัน
เออ
อธิบายช้าๆน้องเมย์อธิบายช้าๆ
ให้ให้ให้สู้กับแอดมินถ้าชนะก็จะได้ตัวใน Survival
ฟรี
ไปหนึ่งตัว
ฟรีหนึ่งตัว
แล้วก็ถ้าแพ้ก็คือ
ได้ตัวคืน
เอาตัวเดิมที่ใช่ตัวที่เล่นอยู่คืนไป
ใช่นะ ตอนนี้เราก็ รออ่าผู้เล่นนะฮะที่จะมาร่วมสนุกกิจกรรมรายแรก จะเป็นใครนั้น ไปชมกันเลย
ดึงนะ
อุ้ยอืมเกือบ
ดึงมานะ
อ่าขอสัมภาษณ์ผู้เล่นรายแรกนะครับ ชื่ออะไร
ชื่อลีโอครับผม
ลีโอ มีน้ำแข็งไหม
ครับ
<laughs>
หิวเหรอ
ไม่ใช่นะฮะ
<laughs>
ไม่ใช่แซวเล่นแซวเล่น อ่าลีโอตอนนี้วาร์ปมายังครับ ยังไม่มาเดี๋ยวให้แอดมินวาร์ปเข้ามาเลย
ยังครับ
ผู้ท้าชิงนะฮะ
ตรงนี้วาร์ปได้ปะ
รุ่น Heavyweight Heavyweight
ครับนะครับ
อันในระหว่างที่รอนะครับ เดี๋ยวถาม ดีเจกิก้านะครับว่า ดีเจกิก้าเนี่ยมี ความคิดยังไง คิดว่าจะชนะหรือเปล่า ในครั้งนี้
ไม่รู้ครับ
มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ก็
เต็ม
แปดสิบ
แปดสิบ เต็มเต็มล้าน
แปดสิบอะ
ไอ้ยา
แปดสิบเต็มร้อย
อ๋อ เต็มร้อยนี่ก็เต็มล้าน โอเค
แปดสิบ
เราจะสู้กัน อ้าว เลือดไหลเหรอ
เลือดไหลโดนน้องโดนน้องกัด
โดนน้องกัด อ่า
ครับครู
ใครก็ได้ฮิวให้แอดมิน เอ้ย ไม่ใช่ ฮิวให้
มีให้ไอ้
ดีเจกิก้าหน่อย
โอเคครับ
โอเค นี่ก็เป็นสนามประลองของเรานะฮะ เดี๋ยวจะพาชมสนามประลองสักครู่หนึ่ง ก็จะเป็นลาวานะครับ กติกาก็คือห้ามออกจาก พื้นดินที่ เป็นสีดำนะฮะ มองง่ายๆ พื้นดินสีดำ ใครจะเหยียบสีแดงก็ได้นะ ไม่ ไม่ว่ากัน <laughs>
เหยียบไม่ตายแค่ร้องนิดหน่อย
ลองแอะ โอเค เราจะสู้กันเลยไหม
ได้ฮะ
อ่า เราจะเริ่มกิจกรรมกันเลย
เสียงสั่น
ตายแน่ๆเลยพี่อะตายแน่ๆเลย <laughs> อย่าว่าพี่นะ
เสียงสั่น เสียงสั่นเลย เสียงสั่นเลยผมเสียงสั่นเลย
เราวิ่งได้ทุกที่ อย่าลืม แต่อย่าออกนอกสีดำ เอาเลยครับ มาดู
นอกสีดำ
กีก้าน้องเมย์นะครับ สีขาว
ฝ่ายแดงพยักหน้าหนึ่งทีครับผมฝ่ายแดงพยักหน้า
<laughs> บอกว่ามาเลยมาเลย ไม่กลัวเว้ย
เอาดิ
ดีเจดีเจกีก้า
ชอบเร่งเครื่องวะล่ะเงี้ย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 
เฮ้ยฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่
อันแน่
จังหวะนี้นะจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง
ชอบเร่งเครื่องกับเราอ่ะ ชอบเร่งเครื่องกับเราอ่ะงาม
นาน
ดีเจกีก้าโดนไหมน้องเมย์ไม่รู้โดนหรือเปล่าน้องเมย์โดนกัดตูดน้องเมย์โดน
สองดอกมา
ไม่รู้
กัดตูด
โดน
ลูกพี่
น้องเมย์โดนกัดตูด
กระตูดอยู่
<laughs> เฮ้ยน้องเมย์วิ่งลงลาวา
เอาเอาอย่าตกแล้ววะ
โอ๊ยโอ๊ย
<laughs>
โดนแล้วโดนแล้วเมย์อะโดนละงับหนึ่ง
ไม่ใช่เขาโดนนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เมย์อะโดน
โอ้โห น้องเมย์
ตายตายตาย
เรียบร้อย
เรียบร้อยหมุนดิหมุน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 โอ้โหโอ้เละเละ
โอ้
อุ้ยแหลกแหลก
เฮ้ยสูสีสูสีเขาก็เลือดไหลว่ะ ดีเจกีก้าครับจะพิชิตแอดมินได้หรือเปล่าเนี่ยอ
ว่ะ
ตา
เอื
ย
อ
เก่งมาก
ชนะใช่ไหมเดี๋ยวกดชื่อกัน
อ่า คุณหมอครับคุณหมอคุณหมอปฐมพยาบาลคุณหมอ คุณหมอแบงค์และหมอลุย
ปฐมพยาบาลด้วย
หมอหลุย
โอเคแล้วก็น้องดีเจกีก้านะครับก็ได้รางวัลไปก็คือได้ อดัลอีกหนึ่งตัวฟรีโดยไม่ต้องฟาร์ม
เอา ทีเล็กแล้วกัน
ใช่ไหมน้องเมย์ คนออกกฎ
ค่ะ
อะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอะไรก็ได้ที่อยู่ในเซอร์ไวที่ไม่อยู่ในเมนูอะ
โอเคย่าแล้วกัน เป็นย่าแล้วกัน
เลือดเต็มแล้วมั้งครับ
<laughs>
อย่า
โอเคเป็นต้นหญ้านะโอเค
โอเคครับขอบคุณน้องดีเจกีก้านะครับที่มาร่วมสนุกกันนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ไว้มาเล่นกันในกิจกรรมหน้านะครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับผม
ครับ โอเคตอนนี้ก็มาดูมาดูกันยกที่สองนะฮะก็เป็นน้องเมย์แล้วก็น้องกัส อี เอ็กซ์ อ่า
จะตายอีกรอบแน่ๆเลย
เหมือนผู้เหมือนผู้พิพากษาพี่
เอ้เขาเป็นจูมี่เว้ย
คราวนี้นะฮะก็มาเป็นกีก้าเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นกีก้าในวัยเด็กนะฮะเฮ้ยยูไม่เตะกันดิ
เอ๊ะ
ว่าผมไปก่อน
อ่ามาสัมภาษณ์น้องน้องกัสนะฮะว่าน้องกัสมีความมั่นใจเท่าไหร่ ที่จะมาสู้กับน้องเมย์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
หนึ่งเต็มเท่าไหร่หนึ่งเต็มเท่าไหร่
หนึ่งเต็มร้อยครับ
โอ้โหไม่มีความมั่นใจเอาซะเลยนะครับ
อย่าลืมฮิ
เฮ้ยเราต้องมั่นใจดิ
ติด
วนะเด้อ
เราต้องมั่นใจดิ
ผมผมผมเล่นกีก้าไม่เก่ง
ในระหว่างที่รอน้องกัสมาเราก็จะ นั่งดูแอดมินตีกันเอง
อย่าลืมฮิวนะ
ว่าผมไปหน่อยเอ็ดบูม
อ่าใครก็ได้น้องแบงค์วาร์ปให้หน่อย
เอื้อ เอ้าทำไมมันลุกยืนลุกนั่งอยู่ล่ะ
เอางี้ไหมเอางี้ไหมเป็น sup เป็น sup ด้วยกันแล้วก็สู้กัน มาแล้วโอ้ขนาด เท่ากันเลยนะครับ
เข้ากันเลย โอ้โหได้กินละ
เอาขนาดนี้เอาขนาดนี้ไหมกัด
โอ้โหคง
แฟร์ไหมแฟร์ไหม
คงไม่ไหวหรอกวัง
โอเคแล้ว
เฮ้ยทำไมผมกินน้ำบักอะเนี่ย
ก็อยู่ดีๆก็วาบมา
เดี๋ยวเราโกลให้น้องกัสหน่อยฮะ จะได้เท่าเทียม นี่ตอนตัวเท่ากันหรือยัง ตอนนี้น่าจะเท่ากันแล้วนะครับ
เข้ามาแล้ว
โอเค
เท่ากันละ
ให้ทุกคนหลบไปที่มุมของตัวเองนะครับฝ่ายน้ำเงิน เดี๋ยวพี่จะนวดน้ำมัน
ไม่ได้ด้วยเหรอ
มามามานวดน้ำมันให้นวดน้ำมัน นวดน้ำมันก่อน
นวลน้ำมัน
เนี่ย มากัสนวดน้ำมัน มามานวดตรงปากพี่มา เออ <laughs> โอเคไม่นวดน้ำมันดีกว่า โอเคทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะกับยกที่สองอ่า ระหว่างน้องเมย์แล้วก็น้องกัสนะฮะก็ไปดูกันเลย
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มเลย
เดี๋ยวพี่
เริ่มแล้วเริ่มสองรอบแล้ว
เอาเว้ยตอนนี้น้องเมย์กัดได้หนึ่งทีกัสก็วิ่งตามน้องเมย์วิ่งหนีอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
<laughs> หมุนดิน้องเมย์หมุนดิหมุนหมุนหมุนอืออือน้องเมย์จะตายแล้วโอ้โหโอ้โหกัดกัดจะทำได้หรือไม่กัดโอ้โหกัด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 ยังไม่เข้าไปโอ้โห โอ้น้องเมย์น้องเมย์จะไปเออ
โอ้ ย
แอดแอดเมกากอะครับ
<laughs>
น่า
อย่าว่ากันสิ
น่าจะตกลาวาด้วยนะครับเมื่อกี้ก็เลยแบบโดน damage เข้าไป และนี่ก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลของเรานะครับ
ไปละ
คือน้องกัส
เปลี่ยนเปลี่ยนแอดบ้างไหม
<laughs>
พี่บอกว่าชื่อพี่ไหมเหรอพี่บอกพี่จะหวดนี่พี่ต้องหวดดิพี่พี่ต้องหวด
เออ
โอเคต่อไปเราไปดูยกสามมาเลยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับน้องอะไรครับเนี่ย น้องแขกผู้มีเกิบ
เอ่อ
ชื่ออะไรครับ
ออกซิเจนครับ
ออกซิเจน เป็นการสู้กันระหว่างแบงค์ใช่ไหมกับน้องออกซิเจนใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเป็นไทรนะครับ sub adult เอ้ยเป็นอดัลแล้ว
แอดเมย์รีบโยนเลยนะเออ
<laughs> เดี๋ยวตายอีกอ่ะ
แอดเมย์นี่ชอบชอบโดนกัดตูดนะครับ
<laughs>
ชื่อในเกมชื่ออะไรนะ
ออกซิเจน
ออกซิเจน
ตอนนี้รอน้องออกซิเจน เข้ามานะครับก็จะเริ่มการต่อสู้กันยกที่สาม จะเป็นผู้โชคดีคนที่สามของเราหรือเปล่านะครับก็ต้องรอลุ้นกัน สีคล้ายๆกันเลยแบบว่าสีแบบคนขี้เกียจเลือกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสะดุ้งแป๊บ
ประมาณ
<laughs> จะบอกว่าสีหลุยก็เกรงใจไง
โอ้โหจบแล้ว
นี่แต่งแล้ว
โอเคตอนนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างแอดมินแบงค์แล้วก็น้องออกซิเจนนะครับก็ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะ เอาเลย เอาเอาดิ <laughs> ยืนจ้องกัน
เอาดิ
เอาไว้ออกซิเจนพุ่งเข้าไปโอ้โหควิดควิดควิด ได้คนละทีนะครับโอ้โหเหมือนควายควิดกันเลย <laughs> แบงค์กระทืบแบงค์กระทืบออกซิเจนควิดรัวๆควิดรัวๆเอาใครจะเป็นฝ่ายชนะตอนนี้แลกฮะแลกแลกแลก
กระทืบมันช้า
แลกเฮ้ยเฮ้ยแบงค์เสียเปรียบฮะเสียเปรียบฮะเอาเอาเอาออกซิเจนกระทืบแบงค์กระทืบอีกแล้วออกซิเจนกระทืบอะกระทืบบ้างเอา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 
จังหวะนี้ เอ
โอ
โอ
อ้
ย
ออกซิเจนนะฮะเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ได้รับตัว
โอ้กระทืบ
sub adult ไปอีกหนึ่งตัว เย่ดีใจกับน้องด้วย <laughs>
อืม
อ้าวลืมถามเลยว่าออกซิเจนได้เอาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์วันนี้เมื่อกี้เนี่ย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหชนะแล้วพูด
ร้อยเลยครับร้อยเลยครับ
โอ
ได้
เก่งเนาะ
้ <laughs>
โอเคเราส่งน้องออกซิเจนกลับบ้านเลยฮะ
ออกซิเจนเมื่อกี้อยู่ไหนอะ เอ้ย
เท่ากันปะวะ
โอเคตอนนี้เรามา
เท่ากันปะ
ใส่เลยไหมครับ
อยู่เอ้าอย่าเพิ่ง <laughs> เดี๋ยวพูดก่อน
ตัวเท่ากันปะ
ใจเย็น
กันอยู่
โอ้
อ่าตอนนี้เราก็
ไม่ขวิดพอดี
ได้ผู้ท้าชิงคนที่สี่แล้วนะครับที่จะสู้กับแอดมินหลุย ตอนนี้ก็คือน้องไฟก็อต เป็นทีเร็กตัวสีขาวนะครับส่วนหลุยก็เป็นสีน้ำตาล น้องไฟก็อตคิดว่าน้องจะชนะแอดมินหลุยได้หรือเปล่า
ใช่แล้วครับ
ชนะอยู่แล้วความมั่นใจ
อืม
เจ๊เก้
กี่เปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่
ซับผมเล่นโคตรกากเลยครับ
ไม่ไม่ความความมั่นใจอ่ะเอาเท่าไหร่เต็มเต็มร้อย
ยี่สิบครับ
โอ้โห
ตอนยี่สิบ
ทำไมเอามาน้อยจังวะ เฮ้ยอย่าประเมินประเมินแอดมินเราสูงขนาดนั้น
เออแอดมินกระจอกก็ได้
เออ
เปลี่ยนได้ไหมครับ เปลี่ยนเอาเล็กอเดาได้ไหม
ไม่ต้องนี่แหละมา
นี่แหละนี่แหละ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับระหว่างน้องไฟก็อตกับแอดมินหลุยเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาว่าแลกกันอีกแล้วแลกกันอีกแล้วเอายืนแลกว่ะยืนแลกรอบนี้ไม่มีใครถอยเอาว่ะตายพร้อมกันนะ <laughs> เอาหมุนแล้วเว้ยหมุนแล้วเว้ย มีการหมุนเล็กน้อยเอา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 
เอเอ็มพี
มีการเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับน้องไฟก็อต
เอาอันเตอร์เน็ตได้ด้วยครับ
ได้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 
อยากเอาอันเตอร์เน็ตดีครับ
กันเลยกันเลยกันเลยใครเป็นฝ่ายชนะกันเลยกันเลยโอ้โหแลกกันนะฮะตอนนี้สูสีมาก สูสีมากตอนนี้อ้าวไม่ตายสักที
อ้าว
โอ้เรียบร้อย
ไปกอดโนวัน
อีกแล้ว <laughs> เอา
โอ้
ตายคู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้คู่
ถือว่า
ได้ปะครับ
แอดมินหลุยล้มก่อน
เอากลับมา
ทำได้
ก็คือน้องไฟก็อตเป็นฝ่ายชนะ
ได้ได้
โอเคตอนนี้ก็จะเป็นศึกระหว่างไก่งวงนะครับตัวผู้แล้วก็ตัวเมียตัวเมียก็คือน้องเมย์นะครับส่วนตัวผู้นี้คือน้องอะไรครับเนี่ย
แอคครับ
น้องน้องอะไรนะ
ครับผม
แท็ก
แอ๊ะ
แอคครับแอค
แอค แอคร็อกเกมเมอร์เกมเมอร์เมอร์เมอร์ทีวี
ครับผม
<laughs> โอเค ตอนนี้เราก็จะมาดูน้องเมย์นะครับจะแก้ตัวได้หรือเปล่านะแอดมินแพ้ไปสองรอบแล้วรอบนี้จะยังไงนะจะชนะหรือเปล่านะมาเอาใจช่วยแอดเมย์กันหน่อยนะครับแล้วก็น้องแอคเนี่ยจะได้ อ่ารางวัลหรือเปล่านะครับมาดูกันเริ่มเลยสามสองหนึ่ง เอาเลยน้องเมย์ <laughs> เอาเอาเอาตกกันแล้วเว้ย เอาควรกันนะควรเอาเอาเอาเฮ้ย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 
เอ๊ะเอาว่ะ
<laughs>
แตกแล้ว
ได้ว่ะเฮ้ยทำไมมันเฮ้ยทำไมตายเร็วจังวะ มีใครวะ
เร็วมากอ่ะ
มีใครวางยาน้องปะเนี่ย
ไม่มีฮะไม่มี
โอ้โห
โอ้โหนี่เมื่อกี้ก็ลืมสัมภาษณ์น้องอีกแล้ว
เย้ อ่ะสัมภาษณ์
เจ๊เก้
อ่าสัมภาษณ์น้องนะครับรู้สึกยังไงกับการพ่ายแพ้ครั้งนี้
อืมเสียใจครับ
<laughs>
ถ้ามีโอกาสจะเอาคืนไหม
อืมข้างหน้าจะลองครับ
โอเคครับ เดี๋ยวให้แอดมินเดี๋ยวพี่เสกตัวให้กลับคืนนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
เอาละครับตอนนี้ ก็ถึงเวลาที่เราจะ มา อ่าเขาเรียกว่าอะไรมาต่อสู้กับผู้เล่นนะครับคนสุดท้ายหลังจากที่แอดมินนะครับได้โชว์ไป รอบที่แล้วไม่ผ่านสักคนอ่ะเดี๋ยวรอบนี้เราเล่นให้ดู เดี๋ยวเราเล่นให้ดู
ไก่
ว่าของจริงมันคือ
ไก่ชนะ
ไม่ได้ดูนะ
อะไร
เขาบอกเขาไม่เปิดไมค์อ่ะ
เปลี่ยนที่ได้ไหม
ฮะ
เขาบอกเขาไม่เปิดไมค์ได้ไหม
อ่าใช้ภาษามืออ่ะ
จะมาถามมือนะ
อ่าใครใครใครก็ได้เป็นทีเล็กเอามาใช้ภาษามือให้ดูหน่อยเออให้เขาใช้ภาษามือเวลาพูด
เปลี่ยนที่ได้ไหม
เกาพุงอะนะเกาตามมือ
โอเค
เปลี่ยน
เดี๋ยวเราปาร์ตี้คนนี้หน่อยนะครับน้องอ่าแพท มาดูกันหน่อยนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะเดี๋ยวผม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลุ้นมากหรอกผมชนะแน่นอนอ่ะ
เจ๊เก้
นี่
อ๋อ ค่ะ
ไม่ลุ้นมาก
ก็มาดิครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้เด็กดูฮะเดี๋ยวเล่นให้เด็กดู
ก็มาดิครับ หันแหนไหมครับ
เรามาด้วยความมั่นใจนะครับ เอาเลยไหมใครให้สัญญาณหน่อย แล้วน้องเขาอยู่ในไมค์ไหมเนี่ย เขาฟังอยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
อยู่
อ่ะใครจะพากอ่ะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหมพี่คงได้พากแหละ
เดี๋ยวไปก่อน ใครใครจะเป็นฝ่ายแดงฝ่ายฝ่ายน้ำเงิน
เริ่มเลยจ้า
เฮ้ยเขาเดินหนีอ่ะเขาเดินหนีอ่ะ
เขาเรียกว่าตั้งหลักเขาไม่ได้เรียก
เขาน่ะเขาน่าจะเขาน่าจะกลัวเรา
เขาตั้งหลักก่อน
นี่ มาดิมาดิมาดิ
โอ้โอ้โอ้
ฝ่ายแดงพุ่งเข้าไปงับฝ่ายแดงพุ่งเข้าไปงับจังหวะนี้ยังไงครับผม
งับ งื้องื้อ งื้อ งื้อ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 
ฝ่ายน้ำเงินงับ <laughs> ฝ่ายแดงงับ
งื้องื้อ งื้อ งื้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียเปรียบเสียเปรียบ
ฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงิน
งื้อ
เงินงับแดงงับ
งื้อ งื้อ งื้อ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 
เออ
ไม่ไงเมื่อกี้ลองเมื่อกี้ลอง
ไม่ร้องแล้วพี่จบ
อย่า
คือคือ
แล้ว
คือคืออยากให้น้องเขาแบบน้องเขาได้รางวัลไปไงเราเราเราก็เล่นทีเล็กตลอดอยู่แล้วไม่ไม่ได้ซีเรียส
เรา
ค่ะ
เรา
อืม
อืม
เจอฟันต่อเข้าไปเป็นไงพี่เรียบร้อย
เอาเมื่อกี้พี่ตายเหรอไม่ดูหน้าจอเมื่อกี้พอดีพี่กินกินน้ำอยู่
ไปไหนก็ไปนะ
แผลไปเรื่อย
โอเคน้องแพท
กี่ข้างถลอกแล้วพี่
น้องแพทเขาก็ได้รับรางวัลไปนะครับ เป็นทีเล็กอีกหนึ่งตัวแล้วก็ได้ฮิวไป ตอนนี้ไปดูสภาพน้องเขาหน่อยนะฮะ น้องเขาก็
เมื่อกี้อยู่ไหนคะ
หายดีแล้ว
ใช่
<laughs> ดูใครก็ไม่หาเท่าแอดบูม
อย่ากัดไก่นะ
ดูใครก็ไม่หาเท่าแอดบูมนะเออ
ใช่ใช่
มันเป็นการแสดงเมื่อกี้พี่แสดงให้ดูไงพี่แสดงอ่ะ
อีกสักรอบไหมล่ะ
พี่ไม่ได้ ฮะ
อีกสักรอบไหมล่ะ
พอแล้วแหละพี่พี่เหนื่อยแล้วพี่เหนื่อยพี่เหนื่อยอ่ะ
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นสงกรานต์ไม่ได้
เออ
สี่ข้างถลอกเป็นเม็ดเม็ดแล้วพี่
โอเคครับก็ สำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับจัดให้ผู้เล่นได้ร่วมกิจกรรมกันแล้วก็ได้ตัวฟรีกันไปนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวันนี้ผมแล้วก็แอดมินทั้งสามคนนะครับแอดเมย์เฮ้ยแอดแบงค์แอดหลุยนะครับก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าหรือว่า part หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บ
ครับ
บ๊ายบาย
ๆบ๊ายบาย
ได้
โอ้หล่นหล่น
ไปส่ง น้องแพทก่อน
เออครั้งหน้าลองอยากลอง <laughs> โคตรเกเร ครั้งหน้าลองทีเล็กตัวตัวโตบ้างดีกว่า
เฮ้ย หงุดหงิดเว้ย หงุดหงิดเว้ย
พี่อะไรพี่
นะ
พี่คุณอะไร
ไม่ไม่อ๋อพี่ไม่ได้หงุดหงิดพี่ลืมพี่ลืมพี่ลืมตัวพี่ลืมตัว เมื่อกี้พี่ปล่อยให้เขาชนะเมื่อกี้ไม่ได้หงุดหงิดอะไรเลย ไม่ได้หงุดหงิดเลย
ตอนแหลที่หายดูดูดู
<laughs>